พี่น้อง เนี่ย หลังจากที่ ยายทองฉีดฮอร์โมนไข่ไปได้ สองเทื่อเนาะ ฉีดไปสองเทื่อ ยายทองหมักแล้ว ฮอร์โมนไข่ หลังจากที่หดไปสองเทื่อแล้ว ปรากฏว่าพี่น้อง มันเป็นขวน ข่อยว่ามันติดเด้ นี่ เบิ่งต้นนี้ก็ได้ นี่พี่น้อง เห็นบ่ ติดแล้ว นี่ นี่ ติดแล้ว เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ นี่ ติดแล้ว แล้วนี่อีกหน่วยหนึ่ง นี่ นี่อีกหน่วยหนึ่ง นี่ก็ติดแล้ว เป็นหน่วยแล้ว แล้วดอกมันก็ถือว่าโอเค นี่พี่น้อง นี่อีกต้นหนึ่ง ติด นี่อีกต้นหนึ่ง นี่ เป็นหน่วยติดแล้วพี่น้อง เห็นบ่ นี่ ติดหลายหน่วยแล้วพี่น้อง ดอกเซาโลนแล้ว นี่ก็แม่นนี่ ตัวนี้ก็ติดสองหน่วยนี่ สองหน่วย ตัวนี้ก็ติด นี่ ตัวนี้ก็ติดพี่น้อง ติด ปรากฏว่าติดหน่วยพี่น้อง หดไปสองเทื่อดอก เป็นดอกมา ดอกบ่โลนพี่น้อง ดอกบ่โลน ดอกบ่โลนแล้วติดดอก ติดหน่วย เอาอันมาอัปเดตให้เบิ่งพี่น้อง ปลูกพริกต่างถิ่นต่างแดน ปลูกพริกต่างถิ่นต่างแดน กับอากาศที่เย็นเนาะ ปลูกพริกปลูกบักเขือ แต่ว่าผักบ้านเขานี่ก็งามนี่พี่น้อง งามเอา งามเอา ก็ได้กิน แต่ว่าพริกบักเขือบ้านเฮานี่ล่ะ นี่ ติดดอกดกพี่น้อง เห็นบ่ ติดดอกดก อันหมู่โลนก็โลน นี่ นี่ อันโลนก็โลนพี่น้อง มาเบิ่งทางนี้ ทางนี้ก็ติดนี่ เห็นบ่ หน่วยนี่ก็ติดแล้ว ติดหน่วยแล้วนี่ อันนี้ก็เริ่ม ถ้าเป็นหน่วยเขียวจั่งซี้คือติด นี่พี่น้อง ถ้ามันเขียวขึ้นจั่งซี้คือมันติดแล้ว ติด ถ้าแม่นดอกมันโลนมันก็ติดแล้วพี่น้องนี่ ดอกดก ดกอยู่จ้า เดี๋ยวค่อยเบิ่งหน่วยใหญ่แล้ว เดี๋ยวค่อยสิถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะจ้า ว่ามันสิติดอีหลีบ่ รอให้มันเป็นหน่วยอีกก่อน ให้มันแน่ใจว่ามันติดก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวค่อยสิถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง นี่ ต้นนี้ก็สองต้นสองดอกเด้พี่น้อง สองหน่วย บักเขือเปราะพี่น้อง นี่ ดอกดกอยู่จ้า เบิ่ง ดอกดก ข่อยตัดใบมันทิ้ง แล้วอีกอย่างหนึ่งปลูกบักเขือ เฮาอย่าปล่อยให้ใบมันคลุมหลายพี่น้อง เฮาต้องตัดใบข้างล่างออก ตัดใบข้างล่างมันออก แล้วก็ให้อากาศมันถ่ายเท ให้อากาศมันถ่ายเท นี่ บักพริกทางนี่ บักพริกทางนี่ปลูกไว้สี่ห้าต้น อันนี้โหระพา โหระพาพี่น้อง ข่อยหว่านโหระพาไว้พุ้นน่ะ ปีนี้บ่มีเห็ดจ้ะ โหระพากำลังงาม ปีนี้เห็ดบ่มี แล้งแฮงปีนี้ นี่ เห็นบ่พี่น้อง ติดเด้ ดก ดอกดก พี่น้องเห็นบ่ หลังกะที่เฮาฉีดฮอร์โมนไข่ลงไปเนาะพี่น้อง ฉีดฮอร์โมนไข่ ข่อยเฮ็ด ข่อยหดปุ๋ยจุลินทรีย์ ใส่ปุ๋ยขี้งัว มันก็บ่เป็นหน่วยพี่น้อง บัดทีนี้ข่อยเลยมาลองเฮ็ดฮอร์โมนไข่เบิ่ง นี่ทางนี้ก็งามแล้วนี่ ทางนี้ก็พริกกำลังงามคือกัน ปีนี้ปลูกยากพี่น้อง เพราะว่ามันหนาวโดน มันเพิ่งมาฮ้อนได้เดือนเดียว บักพริกก็กำลังสัด อันหมู่น้อยๆ นี่เบี้ยบักพริกเด้อเนี่ยพี่น้อง มันขึ้นเอง ข่อยบ่ได้ปลูกมันเลย มันขึ้นมาเอง หนาเปี้ยหมู่น้อยๆ มีแต่เบี้ยบักพริก ข่อยจะมาอวดผักแพว พุ้นน่ะ อันนี้ผักแพวพี่น้อง กอมันเหลือตายจากปีที่แล้ว ข่อยก็นึกว่าแต่มันสิตายเนาะ บัดทีนี้มันป่งขึ้นมาใหม่ ปีที่แล้วข่อยเอามาปลูกอยู่นี่สี่ห้าต้นเนาะ ข่อยเด็ดยอดมันมาเสียบเสียบไว้ ข่อยปลูกปีที่แล้วข่อยปลูกในกระถาง ทีนี้ข่อยก็เด็ดยอดในกระถางมาเสียบไว้นี่ มันบ่ตาย มันขึ้นมาใหม่ <laughs> ข่อยก็เลยได้กินต่อ ปีนี้ข่อยบ่ได้ซื้อผักแพว พุ้นน่ะ งามงาม ข่อยเด็ดบ่แพ้ ข่อยเด็ดไปกินกับลาบ ข่อยเด็ดไปจิ้มพริกสด เด็ดไปกินกับตำส้มก็พอพี่น้อง แฮงเด็ดแฮงแตกพุ้นน่ะ งามงามผักแพวข่อย อวดผักจ้ะ มื้อนี้อวดผัก ยายทองอยู่เยอรมันเด้อจ้า อยู่ต่างถิ่นต่างแดน ได้ปลูกพริกปลูกผักกินก็ชื่นใจแล้วพี่น้อง มีแฮงแล้ว สตรอเบอรี่ปีนี้แพร่อย่างคักพุ้นน่ะ ปีอันตอนมันเป็นหน่วยมันมีอยู่สี่ห้ากอเด้พี่น้อง กอเก่ามันกอนี่กอหนึ่งใบเหลือง กอนั่นกอหนึ่ง แล้วก็อยู่ตรงนี้อีกสองกอ สามกอสี่กอแล้วก็ห้ากอมีอยู่ห้ากอ แล้วเบิ่งปีนี้เบิ่งมันแพร่ เนี่ย ไหลมันออกมาจังเสียพี่น้อง เอาไหลมัน <laughs> ข่อยก็เอาไหลมันพันไปบ่ให้มันไหลลงมาตก มันก็ไหลไป มันก็เป็นเงาเป็นกอมันนะ ไหลหลายคือหยังนี่ นี่ก็ไหลมัน บ่ให้มันตกมันก็ไหลไปเป็นพุ่มเป็นพ่วงไปข่อยก็เอาไหลมันใส่กระถางมันก็ติดพุ่นมันไหลไปพุ่นพุ่นพุ่นอ้อมไปพุ่นแล้วพุ่น ก็ปล่อยให้มันไหลไปจังซี่ล่ะ แล้วก็ พอมันเป็นหน่วยเป็นดอกได้นั่นนี่ เป็นดอก เป็นหน่วยก็มี เนี่ย ก็เห็นหน่วยน่ะสตรอเบอรี่ยังมาเป็นหน่วยยามนี่พี่น้องเบิ่งสตรอเบอรี่เป็นหน่วย เพราะว่ามันติดไหลอันนี้ก็เป็นดอกเนี่ยเป็นดอกกำลังเป็นหน่วยสตรอเบอรี่ เขาหดน้ำไว้มันก็เป็นถ้ามันเป็นไหลออกมามันก็เป็นดอกพี่น้องดอกจากไหลใหม่ดอกจากยอดใหม่ อันเก่ามันบ่ได้เป็นดอกมันเป็นเทียเดียวแล้วเลยอันนี้มันเป็นดอกจากยอดใหม่ขึ้นมา นี่แหละจ้าบรรยากาศนะพี่น้องมาเว้าสู่ฟังมาอัปเดต อันการเฮ็ดฮอร์โมนไข่แล้ว มันได้ผล มันได้ผลอีหลีอันมันยังบ่ทันได้เป็นหน่วยใหญ่ดอกหัก ดีใจไว้แล้ว ข่อยคิดทุกข์ข่อยคิดทุกข์ว่าเฮ็ดจั่งใดบักเขือมันจั่งสิเป็นหน่วยติดหน่วยให้ข่อย ในเมื่อดอกมันดก ในเมื่อดอกมันดกแต่มันบ่ติดหน่วยจั่งซี้น่ะพี่น้อง ก็เลยมาแก้ปัญหาตรงที่ว่า เฮ็ดฮอร์โมนไข่พี่น้องเฮ็ดฮอร์โมนไข่ อัน แต่ว่าข่อยก็อัน ตอนเฮ็ดฮอร์โมนข่อยก็บ่ได้ถ่ายคลิปดอกเนาะจ้ะเพราะว่าข่อย อันเพราะว่ายายทองก็อัน ก็ลองเบิ่งก่อนว่า มันสิได้ผลบ่จั่งซี้นะพี่น้องก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปตอนเฮ็ดฮอร์โมนไข่ ให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะจ้ะ บัดทีนี้แต่ว่ายายทอง เอามาหด ไผ่หดแค่สองครั้ง หดสองครั้งเองพี่น้องข่อยหดสามมือสามมือหดเทื่อหนึ่งข่อยหดสามข่อยหดสองเทื่อ หดสองเทื่อแล้วปรากฏว่ามันติดดอกมันติดหน่วยดอกมันบ่หล่น ก็ถือว่าโอเคพี่น้องแต่ละต้นดอกดกคือหยังเห็นบ่ ดอกดกดกพี่น้อง นี่แหละ ก็เลยเอามาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังว่าการเฮ็ดฮอร์โมนไข่ดีกว่าปุ๋ยจุลินทรีย์ ปุ๋ยจุลินทรีย์มันก็ดีพี่น้อง มันหด ปุ๋ยจุลินทรีย์เฮ็ดหดผักงามอีหลี งาม แต่ว่ามันบ่ติดหน่วยพี่น้อง ข้อยปลูกข้อยหดจุลินทรีย์ไปอยู่สองสามเทื่อนี่ล่ะ อันนี้ก็ปลูกมา 2 เดือนกว่าแล้วพี่น้อง ตั้งแต่เดือนพฤษภาเนาะ พฤษภา มิถุนา กรกฎา สิงหานะ ปลูกมาได้ 3 เดือนล่ะ ข้อยหดไปอยู่สองหรือสามเทื่อ จุลินทรีย์ มันงาม หดให้ผักมันงาม แต่ว่าพอมันงามแล้วมันติดดอกแล้ว มันเป็นดอกแล้วดอกมันโลนพี่น้อง มันบ่ติดหน่วย บัดทีนี้ข้อยก็เลยมาเฮ็ดฮอร์โมนไข่ใส่ เฮ็ดฮอร์โมนไข่หด ปรากฏว่าเฮ็ดฮอร์โมนไข่แล้ว มันติดหน่วยบัดทีนี้ ข้อยว่ามันติดแท้ล่ะ มันบ่โลนดอก เพราะว่ามันเริ่มเป็นหน่วยแล้ว เดี๋ยวเวลาเป็นหน่วยแล้วข้อยมาอัปเดตให้เบิ่งเนาะจ้า มาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังจ้าว่า ดอกบักเขือโลนเฮ็ดจั่งใดให้มันติดหน่วย แล้วให้ดอกดกให้หน่วยดกเนาะพี่น้องเนาะ สูตรฮอร์โมนไข่สุดยอดเลยจ้า บอกต่อๆ กันเนาะจ้าเนาะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามยายทองให้เด้อจ้า ช่องตามติดเมียฝรั่งชาแนล เดี๋ยวมีหยังดีๆ เว้าสู่ฟังเนาะจ้า บ๊ายบาย